ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ เราจะตรวจสอบแบตเตอรี่ของรถคันนี้นะ BYD Atto สาม ที่จมน้ำมานะครับ เดี๋ยวเราจะตรวจสอบแบตเตอรี่กันว่าแบตเตอรี่เนี่ยทำงานปกติเปล่า หรือว่ามันเจ๊งหรือมันใช้ไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้เนี่ย เราได้ทำการต่อ connector เพื่อสื่อสารกับ ตัวแบตเตอรี่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆนะ ตอนนี้ก็ได้เชื่อมต่อพอร์ตสื่อสารระบบ CAN bus เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คกัน Moment of Truth นะ โอ้โห ถ้าถ้ามันเจ๊งเนี่ยก็คือเราเลิกเลยนะโปรเจกต์นี้เลิกทำนะซ่อมเลิกซ่อมนะเพราะค่าแบตแพงมาก เอาตังค์ไปดาวน์คันใหม่ดีกว่านะครับแต่ถ้าแบตไม่พังก็เดี๋ยวลุยกันต่อเต็มที่ นะครับพี่ๆนะ อ่าเดี๋ยวรอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง เราเข้าไปดูในแบตเตอรี่ได้แล้วอ่า แบตตอนนี้เนี่ยพี่เห็นไหมที่มันขึ้นแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินเนี่ยแสดงว่าวงจร บี เอ็ม เอส ของมันเนี่ยยังทำงานอยู่นะครับ ยังคอย balance แบตอยู่นะเบื้องต้นเนี่ยเราดูรู้แล้วแหละว่าแบตเตอรี่อันเนี้ย ยังใช้งานได้นะพอเรารู้แล้วว่าแบตแบตเตอรี่ตัวนี้ใช้งานได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ทำงาน clean ทำความสะอาดก็สามารถเอาแบตเตอรี่ลูกนี้กลับเข้าไปใส่รถได้นะมาเรามาดูกันนะครับ เอส โอ ซี ค่าที่มันชี้แจงอยู่นะครับในหน้าพารามิเตอร์ต่างๆนะ เอส โอ ซี คือ State of Charge นะครับ ก็คือแบตลูกเนี้ยเฮ้ยมีไฟอยู่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะโอ้ไม่ธรรมดาเว้ย นะ เอส โอ เอช ก็คือ State of Health นะครับก็คือสุขภาพของแบตเตอรี่ที่ บี เอ็ม เอส คำนวณมานะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเป็นแบตที่สมบูรณ์นะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ Total Current นะครับคือกระแสก็คือแบตอ่ะมันไม่ถูกใช้งานอยู่ตอนนี้นะ เราแค่ เข้าไปสื่อสารกับตัวแบตกับ บี เอ็ม เอส ว่าเฮ้ย เคาะประตูบ้านก๊อกก๊อกก๊อกว่าเฮ้ยคุณยังสบายดีอยู่หรือเปล่านะ มันก็เลยไม่มีการกินกระแสเกิดขึ้นนะครับผม